งเสริมดวงความปัง บางคนนะคะ ลูกค้าเข้าร้านน้อยมาก ร้านเงียบมาก แต่เอายันไปติดหน้าร้าน ไม่รู้ว่าลูกค้าแห่มาจากไหนค่ะ ขายดีมาก บางคนไม่มีเวลาไปฉี่ บางคนไม่มีเวลากินข้าวนะคะ จากที่มาเจอกันแรกๆ เงียบเหงาค่ะ ทำยังไงดีให้ยอดขายปังนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงล่ะจ๊ะ เจอเงินหล่นทับทุกวันเลย คุณนายปุ้ยบอกฉันเป็นคนโคตรโชคดีถูกหวยซ้ำซาก ตอนนี้นี่เข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจ
จากที่ดูเพื่อนถูกมาบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆทำยังไงดีเนาะนะคะ
แต่ที่บอกว่าไปอยู่ในกลุ่มคนน่ะแล้วตัวเองจะได้รับมันจะได้รับนะถ้าเรามี
ถูกต้อง
อารมณ์ร่วมนะครับ
ใช่ คืออยากเป็นคนแบบไหนไปอยู่กลุ่มคนแบบนั้น ถ้าเราอยากเฮงนะคะ อยากเฮงซ้ำซาก เริ่มต้นก่อน อธิษฐานเลย อธิษฐานจิต อธิษฐานบารมีเลย เอาอีกไหมอ่ะ พอรับได้ไหมอ่ะ 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มกว่าเอง พอรับเคล็ดลับได้อยู่ไหมอ่ะ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับเพิ่ม ใครมาใหม่ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าใครนะคะ มือว่างช่วยกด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 ให้ด้วยนะคะ เคาะหน้าผากมหาเฮงให้ด้วยนะคะ ว้าวว้าวว้าว สวัสดีทุกๆคนนะคะ เอาอีกไหมคะ ทุกคนเอาอีกไหมคะ พี่ตุ๊กบอกได้ค่ะ พร้อมรับค่ะ พี่แมวบอก โอ้ยเดี๋ยวพี่พาจะจุก เดี๋ยวพี่พาจะจุก พี่พาบอกอุ้ยจดทุกวันแล้วเนี่ย พี่พาได้ทุกวันเลยอ่ะ ตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะ ตอนนี้ขายดีขายปังมาก โชคก็มา ลูกค้าก็มีนะคะ
พี่อลิสอยู่ไหน
พี่อลิสอยู่ไหน
อยากได้ลงศพที่สุพรรณนะไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว คือ หลายๆคนหลายๆเจ้าตอนนี้ผลิตไม่ทันนะคะ ผลิตไม่ทันขายไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะ อยากมีลูกค้าเข้าร้านทำผมทั้งวันเลย พี่หวานหวานทัก ติดเลยนะคะ ที่หน้าร้านนะคะ ติดหน้าร้านเลย แล้วก็ติดหัวเตียงนะคะ ที่สำคัญใบแรกอย่าลืมเขียนไว้ใต้หมอนนะคะ เพราะว่ากองบุญแรกอ่ะจะได้2แผ่นนะคะ กองบุญแรกจะได้2แผ่น แต่ถ้าแบบว่าอยากได้ทางลัดก็ทำเหมือนพี่ประคิน ทำบุญทุกวัน ได้ของขวัญแล้วเอาไปแจก สิ่งที่แกจะได้ก็คือแกจะได้กล่องพัสดุใช่ไหม แล้วแกก็จะได้เลข พอทีนี้ได้เลขปุ๊บ ได้เลขจากกล่องพัสดุปุ๊บ ถูกหวย ประมาณนั้นเลย ทุกคนจะเป็นแบบนี้